อยู่ไหนโมเทศบาลตำบลห้วยไม้ <laughs> ผู้เข้ารอบคนต่อไปนะครับหมายเลขสี่นะครับน้องอันดานะครับนางสาวพิมรตาใจเฉียงนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลสะเอียบครับ ต่อไปนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับจากเทศบาลตำบลสองนางสาวธีรินทร์กาสมบูรณ์หรือว่าน้องเบลครับจากเทศบาลตำบลสองครับ และคนสุดท้ายนะครับผู้เข้ารอบแปดคนสุดท้ายคนสุดท้ายหมายเลขสิบสองนะครับนางสาวอักษราภาคกิจพายัพนะครับน้องไม้จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอุทยานแห่งชาติแม่ยมครับ งามขนาดสวยงามนะครับการแนะนำตัวอย่างต่างๆไปแล้วในรอบนี้เขาจะให้สาวงามโชว์ปฏิภาณไหวพริบนะครับว่าการตอบคำถามเนาะว่า จะมีความรู้นะครับ ความสามารถปฏิภาณไหวพริบนะครับสามารถตอบคำถามได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะมาเฉือดเฉือนฟาดฟันกันเนาะตอบคำถามได้เลยนะครับ ครับคำถามนะครับของสาวงาม คนแรกนะครับถามว่า คุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ผู้หญิงต้องเผชิญในการทำงานทุกวันนี้เพราะอะไร ครั้งหนึ่งนะครับจะตอบเป็นกำเมืองก็ได้เนาะจะตอบเป็นภาษาไทยกลางภาษาไทยกลางก็ได้นะครับคุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ผู้หญิงต้องเผชิญในการทำงานทุกวันนี้และเพราะอะไรครับเก้าหนึ่งเก้าเราตอบคำถามได้เลยครับ
เจ้า ขอบคุณสำหรับคำถามและกราบเรียนคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับน้องแนนแล้วการที่ผู้หญิงต้องเผชิญและมีอุปสรรคในการทำงานนั่นก็คือ การเป็นเพศหญิง คนอาจจะมองว่าเพศหญิงเป็นเพศที่อาจจะมีความอ่อนแอแต่ที่จริงแล้วเพศหญิงของเฮาก็มีความสามารถมีความสวยความงามและความรู้ไปพร้อมๆกันได้ เจ้า น้องแนนเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่เป็นที่มีความสู้ จนมาได้ยืนบนเวทีนี่น้องแนนก็อยากขอกำลังแรงเชียร์แรงใจคือพ่อแม่พี่น้องคนสอง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องแนนเตยเนอเจ้า สุดท้ายนี่น้องแนนอยากจะฝากของดีของเด่นของคนเมืองสอง นอกเหนือจากความงาม ตีมีตามแบบผ้าเผื่อนผ้าแพงแล้ว ก็ยังมีสินค้าโอท็อปของเมืองสองบ่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปจากเครื่องเงิน สินค้าโอท็อปข้าวแต่นน้ำย่อย และยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองสองบ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้เมืองสองได้ทั้งนั้นเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับและนี่คือคำตอบของน้องเนนนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเป็นเพศหญิงนี่แหละครับ แต่ว่าเขาก็จะหันความรู้ความสามารถของแม่หญิงเนาะตัวเนาะตอบคำถามได้เลยนะครับ ครับคำถามนะครับของสาวงาม คนแรกนะครับ ถามว่า คุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ผู้หญิงต้องเผชิญในการทำงานทุกวันนี้ เพราะอะไร แหมครั้งหนึ่งนะครับ จะตอบเป็นกำเมืองก็ได้เนาะจะตอบเป็นภาษาไทยกลางภาษาไทยกลางก็ได้นะครับ คุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ผู้หญิงต้องเผชิญในการทำงานทุกวันนี้และเพราะอะไรครับ เก้าหนึ่งเก้า เราตอบคำถามได้เลยครับ
เจ้า ขอบคุณสำหรับคำถามและกราบเรียนคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับน้องแนนแล้ว การที่ผู้หญิงต้องเผชิญ และมีอุปสรรคในการทำงานนั่นก็คือ การเป็นเพศหญิง คนอาจจะมองว่าเพศหญิงเป็นเพศที่อาจจะมีความอ่อนแอ แต่ที่จริงแล้วเพศหญิงของเฮาก็มีความสามารถ มีความสวย ความงาม และความรู้ไปพร้อมๆกันได้ เจ้า น้องแนนเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่เป็นที่มีความสู้ จนมาได้ยืนบนเวทีนี่ น้องแนนก็อยากขอกำลังแรงเชียร์แรงใจคือพ่อแม่พี่น้องคนสอง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องแนนเตยเนอเจ้า สุดท้ายนี่น้องแนนอยากจะฝากของดีของเด่นของคนเมืองสอง นอกเหนือจากความงามตีมีตามแบบผ้าเผื่อนผ้าแพงแล้ว ก็ยังมีสินค้าโอท็อปของเมืองสองบ่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปจากเครื่องเงิน สินค้าโอท็อปข้าวแต่นน้ำย่อย และยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองสองบ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้เมืองสองได้ทั้งนั้นเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับและนี่คือคำตอบของน้องเนนนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเป็นเพศหญิงนี่แหละครับ แต่ว่าเขาก็จะหันความรู้ความสามารถของแม่หญิงเนาะที่สามารถทำร้ายจิตใจคุณได้มากที่สุด เพราะอะไรแหมครั้งนะครับคำพูดใดที่สามารถทำร้ายจิตใจคุณได้มากที่สุด เพราะอะไร เก้าหนึ่งเก้า เราตอบได้เลยครับ
กะขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้าสำหรับน้องอันดาคิดว่าคำพูดใดที่ทำร้ายจิตใจเรามากที่สุด นั่นก็จะเป็นคำพูดจากคนใกล้ตัวเจ้าคำพูดจากคนใกล้ตัวเนี่ยเป็นคำพูดที่เซนซิทีฟกับเรามาก เพราะเขาอยู่กับเราตั้งแต่เด็กๆ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง เขากลับมาพูดคำพูดใส่เราแรงๆ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียความรู้สึกมากกว่าคนอื่นเจ้า อย่างเช่นน้องอันดาก็เคยโดนเพื่อนพูดใส่น้องอันดารู้สึกว่ามันน่าเสียใจมากๆเลยนะเจ้า ที่เรารู้จักกันมานาน และก็มาพูดคำพูดรุนแรงใส่เช่นว่าเราบ่สวย ว่าเราบ่เก่ง ว่าเราบ่เด่น ทุกคนมีความดีความเด่นแตกต่างกันออกไปเจ้า และในวันนี้น้องอันดาก็อยากจะสนับสนุนให้ทุกคน ได้ร่วมรักษาคำพูดรักษาน้ำใจบ่พูดทำร้ายจิตใจคนอื่น คิดก่อนพูดเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับนี่คือคำตอบของน้องอันดานะครับสิ่งที่ที่เจ็บปวดที่สุดคือคำพูดของคนใกล้ตัวนะครับคนอู้อาจจะบ่ได้กึดอย่างแต่คนฟังเก็บฝังไปในใจตลอดชีวิตนะครับต่อไปหมายเลขต่อไปครับ คำถามของน้องมีอยู่ว่าคุณสมบัติอะไรที่จะนำให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จแห่งครั้งนะครับคุณสมบัติอะไรที่จะนำให้คุณเป็นผู้ประสบความสำเร็จครับเชิญตอบครับ
ในความคิดของน้องนะเจ้า ถ้าเขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้ เราต้องมีวินัยในตัวเอง ความมีวินัยเนี่ย ถ้าเราวางแผนที่ดี การที่เราวางแผนทุกเรื่องในทางที่การเรียน หรือจะเป็นการงาน ความมีวินัยในตัวเองก็สามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นคำตอบนะครับสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นั่นก็คือความมีวินัยนะครับเป็นคำตอบของน้องจ้าจ๋านะครับต่อไปของน้องมีอยู่ว่าในปัจจุบันในทุกองค์กรมีการรณรงค์คัดแยกขยะเพื่อลดปัญหาขยะล้นเมืองท่านจะมีวิธีการอย่างไรสำหรับคนที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือในการคัดแยกขยะแถมรอบนะครับในปัจจุบันในทุกองค์กรมีการรณรงค์คัดแยกขยะเพื่อลดปัญหาขยะล้นเมืองท่านจะมีวิธีการอย่างไรสำหรับคนที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือในการคัดแยกขยะเชิญตอบคำถามครับ
เจ้าขอบคุณสำหรับคำถามเจ้า ในความคิดน้องคือ เราต้องปรับอย่างเดียวเจ้าคนแบบนี้คือคนที่ขี้เกียจบ่ให้ความร่วมมือกับสังคมเจ้าสร้างปัญหาให้กับสังคมสร้างความเดือดร้อนให้คนรอบตัวเจ้าทำให้สังคมเราบ่น่าอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องออกกฎเคร่งครัดเจ้า โดยการปรับขั้นรุนแรงเลยเจ้าให้เขาได้ลาไปเลยเจ้าบ่ต้องให้เขาแบบ มาทำนิสัยแบบนี้กับชุมชนเราเจ้าขอบคุณเจ้า
อ่านี่ก็เป็นคำตอบของน้องนะครับคนตีบอกให้ความร่วมมือกับปั๊บไปเลยนะครับร้อยสองน้องถามว่าหากคุณสามารถเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพ ได้หนึ่งอย่าง คุณจะเปลี่ยนอะไรเพราะอะไรกายภาพคือตั้งนอกของเขาเนี่ยหัวจะลดเท้าเนี่ยอ่า เปลี่ยนได้หนึ่งอย่างนะครับหากคุณสามารถเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพได้หนึ่งอย่างคุณจะเปลี่ยนอะไรเพราะอะไรเจนตอบครับ
เจ้า น้องปังปอนจะบ่เลือกเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพสักอย่างเจ้า เพราะว่าน้องปังปอนมีความพึงพอใจกับสิ่งที่เกิดมา พอใจที่พ่อแม่ฮื้อมาและพอใจที่เป็นของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับเป็นคำตอบของน้องปองปอนนะครับบ่เลือกที่จะเปลี่ยนอะไรอย่างเลยเพราะว่าสิ่งที่พ่อแม่นะครับฮื้อมาเนี่ยตั้งแต่เกิดเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับเป็นคำตอบของน้องปองปอนต่อไปนะครับคำถามของน้องถามว่าหากคุณสามารถเลือกใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงคนอื่นได้หนึ่งปีคุณอยากเป็นใครเพราะอะไรหากคุณสามารถเลือกใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงคนอื่นได้หนึ่งปีคุณอยากเป็นใครเพราะอะไรเชิญตอบคำถามครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามเจ้าสำหรับตัวน้องเจ้านายแล้วนะเจ้า ถ้าน้องเจ้านายได้เป็นแม่หญิงหนึ่งท่านนะเจ้าหนึ่งปี น้องเจ้านายเลือกที่จะเป็นแม่ของน้องเจ้านายเองเจ้า แม่ของน้องเจ้านายมีความอดทน มีความขยันทำให้น้องเจ้านายนะเจ้าเติบโตมาเป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่พยายามเรียนและพัฒนาตนเองอยู่เสมอเจ้า และในอนาคตที่น้องนายจะได้เป็นครูนะเจ้า น้องเจ้านายก็อยากจะสอนเด็กๆคือเหมือนตีดา ที่แม่น้องเจ้านายได้เป็นนะเจ้า ท่านมีความกรุณา มีความเมตตา มีความฮัก มีความทะนุถนอม และน้องเจ้านายจะดูเล็กดูแลเด็กของน้องเจ้านายได้เป็นอย่างดีแน่นอนเจ้า และวันนี้นะเจ้า น้องเจ้านาย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้เจ้า Happy New Year นะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับนี่คือคำตอบของน้องเจ้านายนะครับหากเป็นผู้หญิงได้หนึ่งคนน้องเจ้านายเปิ่นจะเลือกเป็นแม่ของเปิ่นเองนะครับเพราะว่าแม่เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องเจ้านายนะครับสำหรับคำถามของน้องนะครับถามว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเจริญเติบโตของเด็กและเยาวชนในยุคปัจจุบันเห็นครั้งหนึ่งนะครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเจริญเติบโตของเด็กและเยาวชนในยุคปัจจุบันเชิญตอบครับ
เจ้าในโลกปัจจุบันนี้นะเจ้าเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเทคโนโลยีนั้นได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตนะเจ้า สังเกตได้จากตีละอ่อนนั่นก็กำโทรศัพท์มือถือเล่น TikTok เล่นอย่างกันนะเจ้าน้องคือคิดว่าพื้นฐานสำคัญของการอบรมเลี้ยงดูนี่คือสถาบันครอบครัวเจ้าเฮาควรเฮาควรฝึกอบรมเด็กนั่นคือเป็นคนที่ดี เติบโตมาเป็นคนดีของชาติพัฒนาชาติของเฮาคือมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนต่อไปเจ้าขอขอบคุณเจ้า
ครับสิ่งสำคัญเนาะของเด็กเยาวชนปัจจุบันก็คือติดโทรศัพท์นะครับก็สามารถจะใจโทรศัพท์ใจโซเชียลเฮอมีคุณค่ามีประโยชน์ได้นะครับคำถามสุดท้ายนะ เลขสิบสองนะครับ ถามว่าคำว่าปัญญาประดิษฐ์เนาะหรือว่า เอ ไอ ที่เรารู้จักกันคำว่าปัญญาประดิษฐ์ในความคิดเห็นของคุณคืออะไร และหากคุณต้องใช้ปัญญาประดิษฐ์ในชีวิตประจำวัน คุณจะใช้ทำอะไรนะครับคำว่าปัญญาประดิษฐ์ในความคิดของคุณคืออะไร และหากคุณต้องใช้ปัญญาประดิษฐ์ในชีวิตประจำวัน คุณจะใช้ทำอะไร เชิญตอบครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามและก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะเจ้า ปัญญาประดิษฐ์สำหรับน้องก็คือเทคโนโลยีในปัจจุบันเจ้า และก็ถ้าตัวน้องจะใจปัญญาประดิษฐ์ให้เป็นประโยชน์ก็คือน้องจะนำสินค้าโอท็อปของบ้านเฮาออกสู่โลกออนไลน์เจ้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เพราะว่าลูกค้าออนไลน์สามารถซื้อง่ายขายง่าย แต่ว่าในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์มีสมองและสองมือนะเจ้าเขาบ่ควรจะพึ่งปัญญาประดิษฐ์อย่างเดียวเขาจะต้องพึ่งคุณภาพของบุคลากรบ้านเฮาเจ้า โดยการใจหลักการ เอส ดี จี เอส เจ้า อย่างแรกก็คือ People เจ้า เขาจะต้องผลักดันให้บุคลากรของเฮาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และการปลูกฝังให้บุคลาบุคลากรของเฮาอะเจ้า เข้าใจถึงสินค้าของบ้านเฮา สถานที่ท่องเที่ยวบ้านเฮาและก็วัฒนธรรมบ้านเฮาเจ้า แล้วก็สุดท้ายนี่น้องก็อยากจะขอความร่วมมือของทุกคนที่นี่เจ้า ถ้าเฮาทุกคนร่วมมือร่วมใจกันผลักดันให้สินค้าโอท็อปบ้านเฮาสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเฮาวัฒนธรรมตำนานเมืองสองบ้านเฮาลิลิตพะลอเป็นตีฮู้จักได้ มันก็จะสามารถดำรงต่อไปสู่ลูกหลานต่อไปได้เจ้า เพราะว่าเสน่ห์ไทยงามมารยาทเสน่ห์ชาติงามวัฒนธรรมเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับอ่าเป็นจะได้พ่องครับเหมาะแก่ตึงแปดคนตอบดีตอบเหมาะตอบตรงประเด็นหมดเลย ตอนนี้ก็อยู่ตีทางคณะกรรมการแล้วนะครับที่จะอ่าฮือคะแนนไขนะนักน้อยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ตอบดีนะครับ ตอบตรงประเด็นกันหมดเลยนะครับ